ป้าพี่น้อง อันนี้อันเพิ่งได้ ตอนนั้นหมามันมาเคลียร์ตัวนี้โพ้นนี่
อืม
เคลียร์ซะเละเลยแตะกอนมันสูงกว่านี้ แล้วว่ามันเมื่อก่อนเนี่ยมาเคลียร์อยู่มาเคลียร์ขึ้นเคลียร์ขึ้นเฮ็ดเองนี่แหละพี่น้อง เลยนะคะลงมือเฮ็ดเองไม่ว่าจะปลูกหยัง นะคะปลูกดอกมงดอกไม้นี่คุณพิพาจะลงมือปลูกเองเฮ็ดเอง แต่ส่วนในผลหมอกผลไม้นี่จะเป็นทางด้านคุณฝนเฮ็ด อาหารการกินนี่ของเพื่อนล่ะเพราะว่าจะเป็นบักซีดาบักหมี่บักม่วง ใบโหระพงโหระพา พวกนี้เพิ่นจะเป็นผู้ปลูกบอกฟงบอกเฟียงนี่เพิ่นปลูกของเพิ่นไว้นั่นของคุณฝน
อืม อืมอันนี้เดี๋ยวต้องตัดใบออก
อันนี้ก็จะเป็น เฟิร์นขาหลวงค่ะพี่น้อง
ยังไม่ทันได้ตัด
เดี๋ยวค่อยปรับปรุงไปให้เพิ่นได้แตกอ่อน อันนี้ก็ ไม้สักเด้อเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาแถวอัน ไอ้บ้านกันกงชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ แต่จังใดเราก็แวะมาหากัน มากินน้ำกินท่าก่อนก็ได้เนาะค่ะถ้าผ่านมา
อยากได้ไม้สักไปปลูกไหม
เนี่ยไม้สักก็มีผู้ใดอยากได้ไม้สักก็แวะมาหาหนูแดงพิมพาเด้อเนี่ยบ่งไว้ใส่ อันนี้ไว้อยู่เนี่ยพี่น้องจะไปปลูกก็ได้จ้ะ อันนั้นแจกคุณครูไปแล้ว20 ต้นเนาะ
ลูกใหญ่
มา มีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องอย่าถามพี่น้อง ว่าจะถามพี่น้องแต่โดนแล้วล่ะ อันเนี่ยมันคือไอ้ลูกอีหยังหมากอย่างนี้เดี๋ยวเด้อค่ะ เนี่ย ผู้ใดหูเนี่ยพี่น้อง เนี่ยมันคือหมากอย่างพี่น้องมันคือหน่วยอีหยังค่ะเผอิญไปอันซื้อปุ๋ยอะนะคะปุ๋ยถุงมา ซื้อปุ๋ยถุงมาปลูกกันดอกไม้ต้นไม้ แล้วบัดที่นี่มันจะมีอันต้นงอกอยู่ในถุงอันถุงดินปุ๋ยนะจ๊ะ หนูแดงก็เลยเอามาเสียบดินไว้แล้วมันเติบโตขึ้นมาเป็นเคี้ยมาเคี้ยมาก็ปล่อยมันธรรมชาติหรอกค่ะบ่ได้นั่นมัน พอมันใหญ่แล้วมาเบิ่งหมากมันเอามันหมากอย่าง <laughs> มันเป็นผักอีหยังหรือจังใดผู้ใดฮู้บอกนะจ๊ะแล้วมันซื้อหยังเราแล้วมันกินได้บ่สินะค่ะบ่กล้ากินตอนนี้มัน จนว่ามันสุกมันอันนั่นเบิดแล้วนะคะสามารถที่จะเพาะได้อีกพร้อมด้วยค่ะบ่กล้าบ่ได้เด็ดจักหน่วยเลยเด้อ เพราะว่ายังบ่แน่ใจว่ามันเป็นหมากหยังเรามันกินได้บ่แล้วมันซื้อหยังจังซี่นะค่ะ ยังบ่ทันได้ฮู้ยังบ่ทันได้ถามผู้ใดเลยถามพี่น้องผู้ใดฮู้กะ ชี้แนะมาได้เด้อแนะนำมาได้เด้อจ้าว่า มันเป็นอีหยัง <laughs> ยี่ว่าบอก อหย่างก่อคุณฝนบอกตอนแรกว่าบอกทั่วใหญ่กับบ่แม่นเนาะมันก็บ่ยาวหั่นนะ มันเป็นจังใดเนี่ยกับเครือจ้ะพี่น้องมันเป็นเครือจ้ะ
วัดที่คืบนี่ไง วัดความยาว
วัดนี่ได้เป็น ถ้าวัดความยาวติคุณฝน
อืม
วัดความยาวก็ได้เป็นคืบพุ่นแล้ว ได้เป็นคืบแต่หน่วยใหญ่อ่ะ แต่บ่ฮู้ว่ากินได้กินบ่ได้ แต่ตอนนี้ก็บ่ได้เด็ดเพิ่นดอกว่าผู้นางแห่งสามารถที่จะไป เพาะต่อได้นะคุณฝนน่ะ เนี่ย สามารถที่จะไปเพาะได้อีกแต่กับบ่ฮู้ว่าหมากหยัง กินได้บ่พี่น้อง มันจะเป็นเครือๆเด้อจ้ะเป็นเครือๆเป็นเครือๆขึ้นตามต้นนะคะ ตอนแรกนึกว่าทั่วได้ตอนแรกก็เลยเอาเสียบไว้ กับมัน กับดินนะคะเสียบซื่อๆแล้วมันก็เป็นเครือยาวไปใช่ค่ะ เครือยาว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 ขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นก็ไปพันกับต้นไม้พุ่นละค่ะต้นองต้นอ้อย ก็เลยปล่อยแบบธรรมชาติอะค่ะ นะพี่น้องฮู้กัน มัน เขียนข้อความมาบอกหน่อยเด้อว่ามันเป็นอัน เป็นหมากหยังเป็นอันผักหยังซะนะโอ้ โอ้ โอ้ มดกัดพี่น้อง มดกัดเอ๊ะเมื่อคืนนี่มันมียุงเตะคุณฝน อันนี้ก็จะมีอัน นี่ดอกอัญชันพี่น้อง พี่น้องจ๋าดอกอัญชัน บุญนะดอกอัญชัน เวลาตำส้มตำก็จะเอาดอกอัญชันนี่ละอยู่ในบ้านธรรมชาตินี่ละเอาไปกินกับส้มตำพี่น้อง
อืม
มีหอดบักขามมีหอดมดเนาะ
อืม
มดกะกัดดีพี่น้องว้ายมดกัดก้น <laughs> ว้ายบอลมันกัดก้น โอ้เดี๋ยว มาตั้งพี่มาตั้งพี่มดมันดิกัดก้น อ้าวนี่ก็เป็นใน ที่ประดิษฐานของเจ้าปู่เจ้าย่า ที่คุณแดงพิมพาพรศรีนับถือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเจ้าปู่เจ้าย่าปู่สวรรค์ย่าสวรรค์ที่หนูแดงเคารพศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อมนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองเนาะวันนี้ก็ถือว่า ได้ออกอัน YouTube พามันพันกันบ้านกันกรุงก็แวะหาหนูแดงพิมพาได้เด้อมาแวะกินน้ำกินท่าก่อนก็ได้นะคะถือว่าเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าผ่านมาก็แวะเที่ยวหากัน อันนี้ก็ซื้อทองคำ <laughs> ซื้อทองคำค่ะ ทองคำนี่น้อยๆพี่น้องตัวน้อยๆจอยๆ ก็เลยเอานมเอาหยังให้กินก็เลยตั้งมันซื้อให้เพิ่นวัดตอนแรกซื้อหนูดำ โอ้ยบอกว่าซื้อหนูดำแล้วคุณฝนเอ้ยมันใกล้เคียงกับหนูแดงโพดเปลี่ยนใหม่ซะก็เลยว่าสิ ก็เลยเปลี่ยนเป็นทองคำให้มันดูแบบ ให้มันมีค่าขึ้นแน่ถึงเขาสิเป็นหมาไก่เขามีคุณค่าคืนก็เลยซื้อว่าทองคำก็ดีค่ะนี่คือเว้าเรื่องราวของสรรพสัตว์ที่มาอยู่น้ำเฮาก็คือหมาซื้อทองคำตัวเพิ่นจะออกสีดำ อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังนะคะในส่วนที่ ในวันที่14 กุมภาพันธ์
จะเห็นอยู่ในเรื่อยๆในกล้อง
ก็จะเห็นไอ้เขาแล่นไปแล่นมาอยู่ดูๆเนาะค่ะถือว่า มื้อนี้เป็นวันที่14กุมภาพันธ์ก็คือเขาเว้าในส่วนของการเมตตาต่อสรรพสัตว์ในโลกนี่คือกันเพิ่นก็มีชีวิตคือกันจังซี่เนาะค่ะแล้วเขาก็สามารถที่จะให้ความฮักความฮักก็คือสามารถที่จะให้ความฮักในสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมด รวมทั้งพวกเฮานำที่เป็นมนุษย์เขาก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้คือกันสิ่งใดที่เฮาเมตตาได้บ่ได้รังเกียจเพิ่นถ้าอยู่นำกันแล้วเฮาก็ให้ความเมตตาเท่าที่เฮาสามารถที่จะเฮ็ดให้เพิ่นได้เนาะถือว่าเฮาก็เป็น เมตตาต่อสัตว์โลกนำกันเนาะ <coughs> เป็นจั่งใดพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องมื้อนี้เว้าหลายจักหน่อย
อืม
เพราะว่า อยากเว้าในมื้อนี้ซั่นนี่แล้วก็ได้มีโอกาส ส่วนมากพี่น้องสิเห็นหนูแดงในชุด
ทำงาน
ชุดกางเกงวอร์มเสื้อ แบบซี่ล่ะค่ะหนูแดงมักใส่เสื้อแขนยาวเย็นๆสบายๆที่อยู่นาเนาะพี่น้อง
ใส่หมวกไอ้โม่ง
ใส่หมวกอีโม่ง บอกพี่น้องเลยว่าเป็นหยังใส่หมวกอีโม่งเพราะว่าลมมันแฮง ลมมันแฮงแล้วบัดแต่ที่แน่ๆเนี่ยวันที่16เนี่ยคือ อันละคร ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว ออกอากาศเป็นตอนแรกนะคะ1 ทุ่มตรงช่องวัน31นะให้พี่น้องกัน ติดตามเด้อพี่น้องเด้อเป็นละคร เรื่องแรก ที่หนูแดงพิมพาพรสิได้แสดง แบบคล้ายๆเดินเรื่องได้เดินเรื่องยาวจักหน่อย
คุณโอ๊ค
คุณโอ๊กเนาะขอบคุณคุณโอ๊กเด้อผู้เขียนบทแสดงละครในช่องวัน31เนี่ยต้องขอบคุณคุณโอ๊กเด้ออดีตพุละเนาะอดีตก็เคยแสดงช่อง3ดาวจรัสฟ้าอันนั้นก็คุณโอ๊กก็เขียนบทพี่น้องก็จะมีความผูกพันกันมาแล้วก็คุณโอ๊กเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็ถือว่าคุณโอ๊กให้หนูแดงได้มีโอกาส ไปมายากับเพิ่นในเรื่อง ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว จังใดแล้วก็ให้พี่น้องติดตาม อีกบทบาทหนึ่งกับอีกการสวมบทบาทมายาอีกบทหนึ่งของหนูแดงพิมพาพรศิริอย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่16ที่จะฮอดเนี่ย16กุมภาติดตามเด้อทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวพี่น้องแต่ได้แล้วหนูแดงพิมพาพรศิริขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ที่ ติดตามหนูแดงมาโดยตลอดแล้วก็ถ้าจังใดแล้วถ้าอยากเห็นหนูแดงหรือจังใดก็ติดตามช่องพิมพาพรศิริ Freever แล้วก็อีกช่องนึงซึ่งเป็นช่องที่ถ้าพี่น้องอยากเบิ่ง ในการเรื่องของเพลงเรื่องของ การ เพลงอย่างตอนนี้เพลงใหม่มีเพลงอย่างแน่ก็ติดตามได้อยู่ช่อง คุ้มลาวเวียงหลานปู่แลเด้อพี่น้องเด้อจังใดเราติดตามผลงานเพลงได้ในคุ้มลาวเวียงหลานปู่แลค่ะอันนี้ก็จะเป็นพี่เป็นน้องกันนะไม่ว่าจะเป็นพิมพาพรศิริ Freever หรือว่าคุ้มลาวเวียงหลานปู่แลอันนี้เป็นช่องพี่ช่องน้องกัน <laughs> เพราะว่า นับถือกับท่านรองท่านรองพันตำรวจโทหญิงเข็มทองมณีรัตนารังสีนะคะท่านซึ่งท่านเป็นรองผู้กำกับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะฝ่ายอำนวยการเนาะพี่น้องเนาะจังใดเราก็ถือว่าเป็นพี่สาวที่น่าฮักและอยากให้หนูแดงได้ร้องเพลงเกี่ยวกับการบูชาองค์เจ้าปู่นาโคสิรินาคราชเจ้าวิสุทธิเทวาหนูแดงก็ได้มีโอกาสไปลองบูชาองค์พ่อนะคะแล้วก็อีกเรื่องราวที่จะติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายช่องทางเนาะแล้วที่ พี่น้องลูกหลานก็อยากให้หนูแดงพิมพาพรศิริได้มีโอกาสไปร้องเพลง ก็ได้มีอยู่หลายเพลงอยู่ดอกพี่น้องยังไงก็ติดตามกันนะคะเพราะว่าจะช่องใดก็ถือว่าถ้าหนูแดงโพอยู่ช่องใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถือว่ามื้อนี้ก็ อากาศดีดีพี่น้องเพราะว่า ฝนตก